ผมนำเสนอแนวความคิดว่าพรรคประชาชนมีแนวคิดปฏิวัติ ผมว่าประชาชนควรรับด้วยซ้ำผมเองรับได้ใครจะด่าใครจะทอเพราะผมรู้วันหนึ่งต้องกลับมาเข้าใจ
ในวันที่พรรคก้าวไกลเชิญชวนท่านปฏิรูปกองทัพเนี่ยถ้ารัฐมนตรีสุทินคลังแสงอดีตรัฐมนตรี ยังบอกไม่ให้ใช้เลยค่ะบอกรุนแรงเกินไปให้ใช้คำว่าอยู่ร่วมกันพรรคเพื่อไทยจะเป็นพรรคปฏิรูปได้อย่างไร เพราะว่าไม่กล้าแม้แต่จะใช้คำว่าปฏิรูปการบอกว่าเพื่อไทยคือปฏิรูปและ ก้าวไกลประชาชนคือปฏิวัติดิฉันคิดว่าเกินจริงไป
ผมคุยกับคุณจักรภพ
ค่ะ
ท่านบอกว่า คำว่าปฏิวัติที่นิยามพรรคประชาชนเนี่ยคือคำชมคุณช่อรับคำชมนี้ไหมฮะ
ดิฉันไม่สามารถรับคำชมที่เกินเลยจากความเป็นจริงได้นะพูดถึงโดยความหมายของมันก่อนนะคะดิฉันคิดว่าการที่บอกว่าเพื่อไทยเป็นพรรคปฏิรูปแล้วก็พรรคประชาชนเป็นพรรคปฏิวัติเกินเลยไปทั้งสองกรณีนะคะกรณีประชาชนก่อนประชาชนเนี่ยปฏิวัติขนาดปฏิวัติคืออะไรคะรื้อทิ้งใหม่ทั้งหมดถูกไหมคะรื้อทิ้งแล้วสร้างสิ่งใหม่คำถามก็คือยกเลิกเกณฑ์ทหารเนี่ยเป็นการปฏิวัติไหมคะ
เมื่อวานคุณจักรภพเขาพูดเขายกตัวอย่างเนี่ยที่ชมเนี่ยอย่างเช่นนโยบายเนี่ยเขามองว่าเป็นการปฏิวัติเพราะนี่มันระบบไพร่ระบบทาสผ่านการเกณฑ์ทหารเลยประชาชนเสนอเนี่ยคือข้อดีเป็นการปฏิวัติ
คืออันเนี้ยต้องเอาคุณจักรภพมาดีเบตกับดิฉันนะคะมันจะได้ไม่งั้นมันเหมือนผ่านร่างทรงนะคะแต่ดิฉันคิดว่าข้อเสนอของพรรค มาตั้งแต่อนาคตใหม่มาถึงประชาชนเนี่ยพวกเราเคยชินมากกับการถูกแปะป้ายว่าเป็นพวกสุดโต่งรุนแรงเรียกร้องอะไรที่ในถ้าพูดดีหน่อยก็บอกว่าพวกอุดมคตินะคะถ้าในทางร้ายหน่อยก็จะบอกว่าไอ้พวกนี้มันสุดโต่งพวกนี้มันเป็นพวกแบบไม่อยู่กับความเป็นจริงอะไรแบบนี้นะคะ คำถามคือท่านลองพิจารณาให้ดีๆว่าข้อเสนอของพรรคอนาคตใหม่มาถึงประชาชนมันทะเยอทะยานขนาดนั้นจริงเหรอเช่น ผู้ว่ามาจากการเลือกตั้งเรียกร้องกันมา20 ปีแล้วนะคะถูกไหมคะภูเก็ตเชียงใหม่เขาเรียกร้องกันมา 20-30 ปีแล้วเราจะเคลมตัวเองไปนะคะถ้าบอกว่าเรากล้ากว่าเขากว่าใครในการเรียกร้องเรื่องนี้ใช่ไหมคะ น้ำประปาดื่มได้เนี่ย ก็พูดได้ค่ะถ้าพูดแบบเป็นภาษาโฆษณาว่าโอ้นี่มันเป็นปฏิวัติวงการแต่ในความเป็นจริงเนี่ยน้ำประปาดื่มได้นี่มันสามัญสุดๆประเทศอื่นเขาดื่มได้กันมาหลายสิบปีแล้วถูกไหมคะนี่มันปัญหาของศตวรรษที่19ชัดๆใช่ไหมคะน้ำประปาไม่สะอาดเนี่ยเราเรียกร้องรถเมล์ไฟฟ้า การคมนาคมทั่วถึงทุกจังหวัดอันนี้มันปฏิวัติไหมคะ คือนี่มันคือเรื่องพื้นฐานข้อเสนอของพวกเราเนี่ยมันไม่มีอะไรสุดโต่งอะรัฐบาลที่โปร่งใส นักการเมืองที่มีคุณธรรมจริยธรรมเรื่องพวกนี้ใครๆก็อยากได้ถูกไหมคะมันไม่มีอะไรเป็นการสุดโต่งหรือมันเป็นความทะเยอทะยานระดับที่พลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินใช่ไหมคะแม้ว่าแน่นอนเรายืนยันว่าเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างแก้มันอย่างเอาค่าแรงเป็นต้นแทนที่เราจะบอกว่าค่าแรงต้องเท่านั้นเท่านี้บาทเราบอกว่า ค่าแรงต้องขึ้นทุกปีตามอัตราค่าครองชีพอันเนี้ย ปฏิวัติไหมคะไม่เพราะประเทศอื่นก็เป็นกันทำไมต้องให้แรงงานมาเดินขบวนเรียกร้องขอรัฐบาลทุกปีให้ขึ้นค่าแรงค่าแรงก็ขึ้นทุกปีสิก็ค่าครองชีพยังขึ้นทุกปีน้ำมันยังขึ้นทุกปีเลยทำไมค่าแรงถึงไม่ขึ้นทุกปีเนี่ยคือเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างแต่ถามว่า ปฏิวัติไหมดิฉันก็ยืนยันว่าชมกันเกินไป
ถ้าไม่เชื่อว่านี่คือคำชมหรือว่ามันเกินจริง
มันเกินจริง เอาให้จบก่อนส่วนเพื่อไทยปฏิรูปไหมดิฉันก็ถามว่าเอายกตัวอย่างง่ายที่สุด ในวันที่พรรคก้าวไกลเชิญชวนท่านปฏิรูปกองทัพเนี่ยถ้ารัฐมนตรีสุทินคลังแสงอดีตรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
ยังบอกไม่ให้ใช้เลยค่ะบอกรุนแรงเกินไปให้ใช้คำว่าอยู่ร่วมกัน
พัฒนาร่วมกัน
พัฒนาร่วมกัน คือพรรคเพื่อไทยจะเป็นพรรคปฏิรูปได้อย่างไร เพราะว่าไม่กล้าแม้แต่จะใช้คำว่าปฏิรูปถูกไหมคะปฏิรูปขึ้นค่าแรงที่ปฏิรูปไหมคะ ไม่ปฏิรูปนะคะมันเคยมีห้วงเวลาค่ะที่พรรคไทยรักไทยปฏิรูประบบราชการบัตรประชาชนพวกเราทำเร็วขึ้นนะคะจากเดิมรอ7วัน15วันทุกวันนี้ทำปุ๊บได้ปั๊บถูกไหมคะแจ้งเกิดแจ้งตายทำได้รวดเร็วนะคะการบริหารราชการแผ่นดิน
อันนี้ปฏิรูป
ดีขึ้นอันนี้ปฏิรูปค่ะ30 บาทรักษาทุกโรคปฏิรูปค่ะถูกไหมคะเรื่องพวกนี้ปฏิรูปเรายอมรับแล้วเราก็ชื่นชมมาโดยตลอดนั่นคือไทยรักไทยในอดีตแต่มาวันนี้เนี่ย การชมว่าการบอกว่าเพื่อไทยคือปฏิรูปและ ก้าวไกลประชาชนคือปฏิวัติดิฉันคิดว่าเกินจริงไปทั้งสองกรณีโดยเฉพาะกรณีเพื่อไทยปฏิรูปดิฉันมองไม่เห็นถ้าคุณจักรภพจะกรุณาขยายความก็จะดีถ้าจะมานั่งกันต่อหน้าเลยก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่ยกเว้นว่าคิดว่าดิฉันเนี่ยไม่คู่ควรกับคุณจักรภพก็ไม่เป็นไรนะคะดิฉันก็อาจจะไม่คู่ควรจริงๆก็ได้แต่ว่าบอกว่ามันเป็นคืออย่างนี้ความตั้งใจของใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้หรอกมีแต่เจ้าตัวเท่านั้นแหละที่จะรู้ได้ว่าความตั้งใจในการพูดประเด็นนี้ขึ้นมา
เนี่ยกำลังจะถามในเมื่อคิดว่าชมเกินจริงไปแล้วถ้าโอเคไม่สามารถตอบแทนใจคุณจักรภพได้นะเพราะเขาก็ต้องยืนยันแบบนั้นว่านี่คือคำชมแต่ถ้าฝ่ายที่ถูกแปะป้ายตีความกลับมา
คืออะไร
คำนี้มันมีความหมายยังไง
ดิฉันคิดว่าเรื่องนี้เป็นความตั้งใจคิดว่านะเพราะว่าในเมื่อดิฉันไม่มีโอกาสแลกเปลี่ยนคุณจักรภพโดยตรงมันก็ไม่รู้ว่าจะทำให้ดีไปกว่านี้ได้อย่างไรนะคะเอาเป็นว่าความคิดข้างเดียวของดิฉันเนี่ยดิฉันคิดว่าคุณจักรภพคงตั้งใจที่จะจัดแบ่งขั้วเพื่อเตรียมสำหรับการเลือกตั้ง 2570 ก็ต้องยอมรับว่าในการเลือกตั้ง 2570 เนี่ยการเมืองจะถูกบังคับให้แบ่งขั้วโดยปริยายเหมือนกับที่หลายๆคนพูดว่าพิษณุโลกโมเดลใช่ไหมคะก็คือมันไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่แบบ 5-6 พรรคแข่งกันเลยมันจะกลายเป็นประชาชนกับที่เหลือ ก็คือทั้งหมดถูกไหมคะเพราะฉะนั้นน่ะการเมืองมันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า polarization คือเป็นการเมืองแบ่งขั้วแบ่งข้างโดยปริยายเหมือนกับที่ในสมัยหนึ่งมันเป็น ไทยรักไทยกับประชาธิปัตย์นึกออกใช่ไหมคะเราก็ทันช่วงเวลาแบบนั้นใช่ไหมคะเหลืองกับแดงอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้น ในปี 70 เนี่ยมันจะกลับมาเป็นการเมืองแบบสองขั้วอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณจักรภพจึงอาจจะลองโยนหินถามทางหรือลองปูทางดูว่าถ้าสองขั้วเนี้ยมันจะเป็นขั้วปฏิรูปขั้วปฏิวัติคืออะไรขั้วปฏิรูปก็คือเพื่อไทยจะเปลี่ยนนะไม่ใช่จะไม่เปลี่ยนแต่ทำแบบค่อยเป็นค่อยไปทำแบบพอเพียงคือเรารู้ว่าทำเยอะไปเราโดนรัฐประหารมาแล้ว2รอบเราเจ็บมาพอแล้วเพราะฉะนั้นเราทำแค่นี้แต่เราหวังผลได้จริงนะ แต่ว่าถ้าเป็นทางก้าวไกลประชาชนเนี่ยอ๋อนี่เขาเราชมก็คือเขาอุดมการณ์แรงกล้าเขาไปสุดทางเขาเอาแบบรวดเร็วรุนแรงแบบให้มันจบเลยทีเดียวนะคะคุณจะเอาแบบไหนซึ่งวิธีการ แปะแบบนี้เนี่ยมันก็จะเรียกว่าอะไรแน่นอนคุณจักรภพก็คงจะเชิญชวนให้คนเลือกพรรคเพื่อไทยคงไม่ได้เชิญชวนให้เลือกพรรคประชาชนแน่นอนนะคะแต่ว่าในฐานะดิฉันเป็นผู้สนับสนุนพรรคประชาชนดิฉันก็ต้องขอแสดงความคิดเห็นเหมือนกันว่าดิฉันว่าเกินจริงแล้วก็การแปะว่าพรรคประชาชนเป็นพรรคปฏิวัติเนี่ย นักสื่อสารระดับมืออาชีพอย่างคุณจักรภพเนี่ยไม่มีทางที่จะไม่ทราบว่าผลที่ตามมาเนี่ยมันก็ไม่ต่างกับเวลาบอกว่าพวกเราเป็นพรรคล้มเจ้าใช่ไหมคะพรรคปฏิวัติความหมายมันก็แทบจะไม่ต่างกันคุณจักรภพอาจจะเลี่ยงการใช้คำว่าพรรคล้มเจ้าเพราะว่าตนเองก็เคยถูกกล่าวหาแบบนี้มาในอดีตก็คงจะไม่เหมาะสมที่จะไปกล่าวหาคนอื่นว่าเป็นแบบนี้แต่ว่าในความรู้สึกเนี่ยมันก็คงไม่ต่างกันนัก
แต่ ถ้าจะแบ่ง ถ้าจะแบ่งให้เห็นภาพการเลือกตั้งปี 2570 อ่ะ คำพูดแบบนี้มันจะช่วยเปลี่ยนใจฐานเสียงกลุ่มไหน ถ้าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเดิมขั้วอำนาจเก่าอนุรักษ์นิยมเขาไม่มีทางย้ายมาพรรคส้มอยู่แล้วพรรคส้มผู้สนับสนุนผมก็เชื่อว่าอย่างน้อยฐานจากปี 66 เนี่ยมันก็ยังคงอยู่ใช่ไหม เพียงแต่ว่ามันเป็นที่ฐานเสียงของเพื่อไทยเองหรือเปล่า เพราะว่าเดิมอาจจะเคยถูกมองภาพไปอยู่ข้างเดียวกันแต่ก่อนเลือกตั้งปี 66 ตอนนี้มันแยกแล้วทีนี้เขาจะตามเพื่อไทยกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือจะย้ายไปที่พรรคส้ม
คุณวราวิทย์ค่ะในทุกการเลือกตั้งเนี่ยตัวตัดสิน การเลือกตั้งเนี่ยคือกลุ่มที่เรียกว่า swing voter กลุ่ม swing voter ก็คือไม่ได้แดงเข้มไม่ได้ส้มจ๋า เขาอาจจะเป็นคนทั่วไปไม่ได้อินการเมืองมากนักทำมาหากินตัดสินใจ3วันสุดท้ายเรามานั่งดูดีเบต3วันสุดท้ายว่าเอ๊ะเลือกใครดีมันมีอยู่และดิฉันเชื่อว่าจริงๆแล้วเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศไทยคนที่อินการเมืองเนี่ย เสียงดังก็คือดูเหมือนกับว่าจะเพราะว่า active ก็เลยเหมือนกับว่าจะมีเยอะจริงๆมีไม่เยอะหรอกค่ะซึ่งเป็นปกติของทุกประเทศไม่ใช่เป็นแต่ประเทศไทยนะคะแต่ว่าคนที่เขาก็มีชีวิตของเขาทำมาหากินไปเที่ยวไปอะไรแล้ว ไม่สามารถเรียกได้ว่า ignorant ด้วยนะไม่ได้เพิกเฉยนะคือเขาคนธรรมดาติดตามการเมืองพอแบบพอประมาณนะคะก็ดูข่าวดูอะไรตามปกติอะไรแบบนี้แต่ถึงเวลาเนี่ยก็คือไม่ได้นิยามตัวเองว่าต้องจงรักภักดีกับพรรคไหนนะคะซึ่งดิฉันสนับสนุนแนวคิดแบบนี้มากประชาชนไม่เคยเป็นของตายนะคะซึ่งคนกลุ่มนี้แหละ เวลาที่เรามีการแบ่งขั้วเนี่ยเขาก็อาจจะสามารถ
ช่วงชิงตรงนี้
ถูกโน้มน้าวใจได้ว่า ก็พรรคส้มมันก็ดีนะแต่ว่าเอาถ้าเพื่อไทยเขาเป็นปฏิรูปแบบฉันอาจจะชอบแนวทางแบบค่อยเป็นค่อยไปประเทศไทยเราทำอะไรอย่าหักหานใช่ไหมเราค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าดิฉันคิดว่าคนไทยเนี่ยมีแนวโน้มที่จะคิดแบบนี้อยู่ไม่น้อยเหมือนกันแต่มันก็ต้องวัดดวงกันในการเลือกตั้งนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็เลยคิดว่าอันนี้คงเป็นความพยายามของคุณจักรภพในการจัดขั้วแต่ว่าถ้าถามดิฉันดิฉันคิดว่า ขั้วของการเมืองที่ฉันเห็นด้วยว่ามันคงหลีกเลี่ยงได้ยากที่มันจะไม่แบ่งเป็นสองขั้วนะคะในการเลือกตั้ง 70 แต่ถ้าถามดิฉันว่าขั้วมันจะเป็นแบบไหนเนี่ยดิฉันคิดว่าดิฉันขอเสนอขั้วอีกแบบหนึ่งเลยคือขั้วประชาชนกับขั้วผู้มีอำนาจ วันนี้มันชัดเจนแล้วว่า สมมุติเรากลับไปนึกถึงสามเหลี่ยมหัวกลับของพรรคอนาคตใหม่มาจนถึงพรรคประชาชนเนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมคว่ำหัวกลับเหมือนกันฐาน ใหญ่เนี่ยอยู่บนไอ้ตรงปลายแคบอยู่ล่างมันสื่อความหมายว่าประชาชนคือผู้ทรงอำนาจสูงสุดใช่ไหมคะอยู่ข้างบนผู้ปกครองซึ่งมีจำนวนนิดเดียวเนี่ยอยู่ข้างล่าง มันมีอยู่พรรคเดียวอะค่ะที่คิดถึงสามเหลี่ยมหัวกลับที่เหลือเป็นสามเหลี่ยมหัวตรงหมดคือ
เอานี่ก็ไปแปะป้ายเขาเหมือนกันเขาก็มีประชาชนเป็นฐานของเขาเหมือนกัน
อ้าวก็ดิฉัน ก็เขามีประชาชนเป็นฐานไงคะเขาไม่ได้มีประชาชนอยู่ยอด เข้าใจไหมคะ
อ๋อโอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือทุกพรรคเนี่ยเอาก็คุณบอกว่าพิษณุโลกโมเดลได้ผลที่เหลือก็คือคิดแบบเดียวกันหมดนะคะประชาชนเป็นฐานค่ะแล้วก็ช่วงชิงกันแต่ละพรรคช่วงชิงกันไปอยู่ยอดของพีระมิดนะคะ มีแต่ไอ้พรรคประชาชนนี่แหละที่บอกว่าไม่ฐานเนี่ยอยู่ข้างบนแล้วยอดเนี่ยคือพวกผู้มีอำนาจเนี่ยต้องอยู่ข้างล่างเพื่อรับใช้ประชาชนดิฉันคิดว่าวันนี้เนี่ยขั้วของการเมืองชัดเจนแล้วว่า พรรคที่ต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ของประชาชนแม้แต่การแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย ตกลงจะเอากันจริงๆใช่ไหมคะคือถ้าไม่มีเรื่องจริยธรรมคุณก็ปัดตกหมดเลยสรุปก็คือจะแก้เพื่อตัวเองจริงๆตามที่เขาว่าคือคุณคิดบ้างไหมว่าเวลาแก้รายมาตราเนี่ยแก้รัฐธรรมนูญรายมาตรามันมีเรื่องที่เกี่ยวกับผลประโยชน์ประชาชนมากที่สุดคือเรื่องกระจายอำนาจถูกไหมคะ แล้วก็เรื่องยกเลิกเกณฑ์ทหารนี่เกี่ยวกับประชาชนทั้งประเทศแน่นอนไม่เกี่ยวกับนักการเมืองนักการเมืองลูกหลานเรียนรดกันหมดแล้วล่ะค่ะ
พอไม่เอาพวกนี้นั่นแหละก็กลายไปเป็นข้อครหาที่เขาว่ากันมันจริงเพราะปัดตกเรื่องอื่นไป
ใช่ เนี่ยคือวันนี้มันชัดแล้วว่า
ครับ
พรรคการเมืองใด ทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนและซื่อตรงต่อคำมั่นสัญญาที่ให้กับประชาชนในวันเลือกตั้งพรรคการเมืองใดสุดท้ายแล้วก็คือทำทุกอย่างเพื่อให้ชนะเลือกตั้งแล้วแย่งชิงกันอยู่บนยอดของพีระมิดขั้วการเมืองในอนาคตปี
ครับ
2570 ก็คือขั้วที่จะสู้กันระหว่างพรรคการเมืองที่เป็นตัวแทนของประชาชนกับพรรคการเมืองที่เป็นตัวแทนของผู้มีอำนาจ